ใช่ครับผม นี่ของขาดเลย ยึดมาเกิดนี่ สวัสดีครับน้า มื้อนี้พาไปตกปลาเด้อครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำคลองคือเก่าล่ะครับ ว่าสิมีโตบ่ครับผม นัดกับน้าน้อยไว้แล้วครับ ไปลุยกันครับผม สวัสดีครับผม
ครับ
เห็นพี่เชษฐ์ส่งให้ดูไหม
เห็นแล้ว
ปลานิลน่ะ สามตัวแล้วน่ะ
สองไม่ใช่เหรอ
สามแล้ว
หรอ
โทรมาเมื่อกี้
โอ้ย
ก็แล้วไม่ได้ไปแล้วแหละ เออ เติมน้ำมัน นี่นะครับผม อุปกรณ์ครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ครับผม รอกไดว่าสปีดเอครับ คันแม็กโบ เวท 4-10 ครับผม สาย PE 1ครับผม ชุดปลายสาย ปลายยางซีแมนครับ ตะกั่ว 3.5 กรัมครับผม ช็อคหน้า 20 ปอนด์ ลุยกันครับ สิมีโตป่ะครับ อ้าวรายงานตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมน้อยนะศูนย์ครับผม
แน่
ชุดที่ใช้ก็เหมือนเดิม นี่ คัน ของลิโตคาริต้านะครับผมแล้วก็รอกเป็นของไดว่าอัลฟานะครับตัวนี้70,000กว่านะ หาซื้อได้70,000กว่า ไม่แพง
70,000 กว่าเลย
70,000กว่า คุยชิบหายเลย
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย
ยอกยอกยอก
นะครับเดี๋ยวจะไปลุยกันนะครับผมหาน้าหน่อยต่อสายกันครับผม ไม่เตรียมพร้อมเลยอ่ะ
ยัง
ถึงไม้แล้วครับ ผมว่าน่าจะได้กลับไปเปลี่ยนคันว่ะ เขาควายน่าจะพังแน่เลย เขาควายมันนานแล้วไง น่าจะได้ไปเปลี่ยนอ่ะ ผมไปเปลี่ยนแป๊บนึงนะ ไปเอาซิเลียนมาดีกว่า วันหนึ่ง หลอกพังครับผม วันนี้เปลี่ยนชุดใหม่นะครับนี่ ได้ว่าซิเลียนครับ ขั้นได้ว่าเอ็กเซนเลอร์ครับ เวท แม็ก17ครับผม เนี่ยกับปลายางซีเมนต์ให้เขาหรอครับ สาย PE 1.5 ครับผม
ตอนนี้มันเชือกมันไม่เหมือนกัน
ไหน
ห้อง
น่าจะมีพลาดนะ
เราเปลี่ยนเล่นเหยื่อเล็กอยู่ ของน้าเหยื่อใหญ่มันก็ไม่เอา
ใหญ่ๆปลาใหญ่ แต่เห็นกัดแต่ละตัวเนี่ย
นี่มัน
<laughs>
ปลาโดนช็อตอย่างนี้เดี๋ยวจะลองเล่นเหยื่อเล็กดู เผื่อมันระเบิด
กัดแล้วครับ กัดแล้วครับผม นี่ครับผมอันน่ะ ใส่ดีเลยครับ โอ้ย ต้องไปมัดไว้ฝั่งนี้นะ จึงจับง่าย นี่ช่องหนึ่ง นะกัดแล้วครับ โอ้ อยู่บ่เนาะ ขึ้นนี่ โอ้ยบ่อยู่อีหลี แม่งกระชากไปเลย วัดก็วัดบ่ได้ ตีทั้งสองสี่แล้วครับปลาคลองกรุงเทพ ผลงานมื้อนี้ครับนะ ประมาณนี้ครับ ใส่สวยครับมื้อนี้ แต่ผมบัดลืมมัน เอาแบตกล้องไปไหม เอาไปก้อนเดียวครับติดกล้องกัน ปลากัดดีพร้อม บ่มีอัน ช็อตวัดให้เบิ่งเลยครับผม นี่นะครับผลงานรวม ไปคราวเดียวเลยครับนี่ มันๆครับนะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม บ่อยู่ครับนะบ่อยู่ ดูต้องบุบหนึ่ง หมากเบ็ดไหม <laughs> มันสี่เราบ่โพดีๆเด้ ดูต้องบบนึงไหม กัดแล้วครับ ไปใส่แล้วพุ่นนี่ ว่าละตัว ไม่สองกัดเลย อึ๊บ ตัวดีพร้อม อู้ยา ใส่สวยๆครับผม แต้มแรกครับ ตีลงกัดเลยไหม <laughs> แบบสิได้เนาะ แสดงว่าหิว เกือบหลุดครับอันน่ะ น้ำลงสวยเลยอะนะ เสียงเดียวมันขุ่นโพดนะ อื้อหือ เกือบแล้วมัน กัดแล้วครับ นำมากัดดีๆ ตัวบ่ใหญ่วะ โอ้ย ขาด
Oh no!
ว่ามันบ่ใหญ่ ขาดช็อกไปเลย <laughs> ขาดช็อกไปเลยอะนะ อุ้ย เป็นจั่งซี้ กัดแล้วครับ กัดแล้ว อึ๊บ ใส่สวยครับผม แดดเดียว อึ๊บ มีตัวกัดแล้ว น่ะ กัดแล้ว ย้อน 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 โอ้โห ตัวบักใหญ่นี่ โอ้
Oh no!
นึกว่าตัวน้อยไหมน่ะ น่ะ มาเบ็ดบ่เปิดเลย โอ้ เงือดแท้เนาะ บัดนี้เนาะ โอ้ ตัวนี้มีเคิ่งโลครับ <laughs> งงเลยผม มื้อนี้ก็ต้องจบคลิปไปส่ำนี้นะครับผม หมดเวลาแล้วครับ จบอีกมื้อหนึ่งครับ อุปกรณ์ก็นี่แหละครับผม ไดว่าซิเลียนให้เขาแหละครับ มื้อนี้ก็มีโตกัดดีครับผมนั่นน่ะ แต่มันนั่นตัวน้อยครับ วัดจั่งใดก็วัดบ่อยู่ เทิงบ่ค่อยได้กดถ่ายนำครับ ก็มีผลงานสี่ห้าตัวอยู่ครับผม เดี๋ยวสิถึงบ้านเดี๋ยวสิถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องจบคลิปไปส่ำนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ ผลงานปลามื้อนี้ครับ